น้ำมันเครื่องโมตุล 7001 นะที่เขาบอกกันว่าดีนักดีหนานะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะโดยการที่ผมจะใส่น้ำมันเครื่องตัวนี้แล้วผมจะวิ่งไปภูทับเบิกนะตั้งต้นจากกรุงเทพนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะก่อนอื่นเลยนะผมก็จะมา flushing เครื่องยนต์ก่อนนะเพื่อที่จะให้เครื่องยนต์ของผมนะทำงานได้อย่างเต็ม 100% นั่นเองนะการ flushing นะดียังไงนะมันดีตรงที่ว่านะมันจะเอาคราบ เหนียวต่างๆนะครับหรือว่าคราบการสึกหรอนะครับที่มันอยู่ในเครื่องยนต์นะออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนะสำหรับยี่ห้อที่ผมใช้เลยก็จะเป็น flushing ของนะ Liqui Moly นะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เราใส่ไปพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับแล้วก็นะครับปิดฝานะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับเดินเบาไว้ประมาณ10นาทีนะครับแค่นี้นะครับระหว่างนั้นเราก็ทำอะไรเล่นรอนะ10นาทีพอนะทุกคนโดยที่เราไม่ต้องเบิ้ลเครื่องไม่ต้องอะไรเลยแค่เดินเบาไว้เฉยๆนะครับจากนั้นนะครับแล้วเราก็ค่อยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมาเองนะแล้วก็คราบเหนียวต่างๆนะครับมันก็จะออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนั่นเองนะคลิปนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆเลยนะแยกออกมาเป็น3หัวข้อ1เลยก็คือนะครับรีวิว2ก็คือ test นะครับ3เลยก็คือบอกสูตรวิธีการซื้อน้ำมันเครื่องตัว 7100 นะจากราคาณวันนี้นะครับกระปุกละประมาณ400นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับซื้อยังไงให้ได้กระปุกละแค่300นะครับลดไปประมาณ100กว่าบาทเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะติดตามกันนะครับ หลังจากที่เราเดินเบาครบแล้ว10นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดับเครื่องยนต์กันเลยนะเพื่อที่จะเทน้ำมันเครื่องเก่ากันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสีของน้ำมันเครื่องกันนะครับ จากการที่มันโดน flushing นะว่าสีมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ สำหรับระยะการเปลี่ยนถ่ายของรถผมนะผมก็จะเปลี่ยนทุกๆเดือนนะครับเดือนนึงผมก็ขับบางเดือนก็ขับไม่ถึง1,000 โลหรอกแต่ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสีจะเป็นยังไงนะครับแต่ปกติผมถ่ายมาก็จะเป็นสีดำแน่นอนนะครับแต่ครั้งนี้ใส่น้ำยา flushing ไปด้วยนะครับสีมันก็คงน่าจะประหลาดน่าดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะสีก็ประมาณนี้เลยทุกคน ค่อนข้างที่จะเข้มๆนะครับเข้มๆไม่พอมันจะเขียวๆด้วยนี่นะครับ เป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีคราบแบบเข้มๆข้นๆมากเลยนะเพราะว่า ตัวน้ำยา flushing นะครับมันจะไปดึงเอาพวกคราบเหนียวที่มันติดตามพวกซอกเครื่องซอกหลืบต่างๆที่มันเหนียวที่มันติดกับพวกโลหะต่างๆของเรานะครับออกมาด้วยนั่นเองนะมันเลยเป็นสีเข้มๆหน่อยแบบนี้นะครับและเพื่อนๆสังเกตดูนะตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของผมที่มีแม่เหล็กดูดจับโลหะนะทุกคนจะเห็นนะเศษการสึกหรอของเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตรงนี้มีทุกคันนะครับทุกคนไม่ใช่มีแค่รถผมคนเดียวนะเพื่อนๆลองไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็สังเกตดูตัวนี้มีนะครับ แล้วหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะครับสภาพก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะอันนี้คือมันไม่มีอะไรเกาะแล้วนะเพราะนั้นแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำคัญมากๆยิ่งเราปล่อยให้โลหะเศษการสึกหรออยู่ในเครื่องยนต์มากเท่าไหร่มันจะยิ่งส่งผลทำให้เครื่องยนต์ของเราสึกหรอเร็วมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำยิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยยิ่งดีนะครับไม่ต้องถึงระยะก็ได้นะครับก็คือเดือนนึงเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็คือดีนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็จะมาใส่น้ำมันเครื่องใหม่ลงไปน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เลยครั้งนี้ก็คือโมตุล 7100 ที่ผมจะไป test ที่ภูทับเบิกให้เพื่อนๆทุกคนดูนี่แหละนะครับว่านะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมจะบอก feeling เลยนะครับเจ้าหมูตุ๋นนะครับน้ำแดงเนี่ยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับตั้งต้นจากกรุงเทพนะครับ ไปที่ภูทับเบิกนะอันนี้ก็คือเป็นทริปการเดินทางครั้งแรกของผมเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปยาวๆออกมาให้ดูนะครับว่ามันแค่ไหนสนุกแค่ไหนนะแต่คลิปนี้ถือว่าเป็นการ test น้ำมันเครื่องก่อนนะครับสำหรับเจ้าโมตุล 7100 นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เรานะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเดินทางกันนะสำหรับระยะทางนะครับก็คือ 400 กิโลผมออกเดินทางจากกรุงเทพนะประมาณตี 4นะไปถึงที่ภูทับเบิกประมาณบ่าย 2 กว่าๆนะครับก็ผมขับมาเรื่อยๆใช้ความเร็วประมาณนะครับ90 100 90 100 สลับกันประมาณนี้นะครับ100 โลพักที่นะครับจากที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับทุกคนก็คือ 1 เลยนะครับเครื่องยนต์ของผมนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ร้อนนะแต่ร้อนน้อย 2 เลยก็คือเรื่องการสั่นสะท้านตรงนี้ผมคิดว่าเครื่องยนต์ของผมนะครับนิ่มขึ้นลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสั่นนะประมาณนี้ 3 เข้าเกียร์นุ่มมากระหว่างทางที่มานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินทางไกลจากกรุงเทพมาภูทับเบิกนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ผมสัมผัสได้นะครับทุกคน ต่อมานะวิธีการซื้อน้ำมันเครื่องนะครับให้ถูกที่สุดนะทุกคนนะให้เพื่อนๆกดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเพื่อนก็จะเห็นลิงก์นะครับให้เพื่อนกดไปที่ลิงก์จากนั้นกดดำเนินการต่อลิงก์ตัวลิงก์นะครับก็จะพามาที่ Shopee นะครับช่องของผมเองนะครับจากนั้นเพื่อนมากดตรงที่ผมวงได้เลยนะครับมันจะเขียนว่าโค้ดลด 50% นะจากนั้นกดตรงคำว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับซื้อพร้อมโค้ดนั่นเองนะตรงที่ผมวงเลยนะแล้วเพื่อนๆก็มาเลือกในตะกร้าว่าเพื่อนๆจะเอาเบอร์น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรผมก็จะใช้เป็นเบอร์ 40 นะครับจากนั้นเพื่อนดูราคาเดิมของมันคือนะ470 บาทรวมค่าส่งแล้วนะให้เพื่อนมากดตรงที่นะกดใช้โค้ด ตามลูกศรมาเลยนะทุกคนก็จะเจอโค้ดเยอะมากนะครับจากนั้นเราก็มากดตรงอันนี้เลยนะครับส่วนลด 30% นะลดสูงสุดคือ120 บาทและเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคามันได้เปลี่ยนไปแล้วจากนะ470 บาทเหลือแค่350 บาทนะทุกคนก็กดสั่งซื้อได้เลยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะสำหรับเจ้าโมตุล 7100 นะเป็นน้ำมันเครื่องที่ดีมากๆเลย